มารถทางการแสดงของบีมกวีและพีคภัทรศยา เมื่อต้องมารับบทเป็นอนวัตและนุชวรา คู่สามีภรรยาที่ย้ายเข้ามาเช่าบ้าน ที่มีวิญญาณของสัญญาและรัชนีสิงสถิตอยู่ จากชีวิตคู่ที่แสนอบอุ่นเรียบง่าย กลับกลายเป็นยุ่งเหยิงจนแทบพัง ด้วยเพราะอนวัตถูกวิญญาณของผีสัญญาคาสโนวาตัวพ่อเข้าสิง ส่วนนุชวราก็ถูกผีรัชนีใช้ร่างเพื่อตามปราบสามีจอมเจ้าชู้ จึงทำให้ทั้งบีมและพีคต้องรับหน้าที่ในการเล่นเป็นสองตัวละครที่มีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยล่ะค่ะ
พี่แคทอะเขาเล่นไว้แบบชัดมาก คือเขาจะเป็นคนแบบ หน้าชัด พูดชัดทุกอย่างท่าทางภาษากายก็ชัดอะไรเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยแบบเหมือนดูจากที่เขาเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถแบบก๊อปปี้ได้แล้วก็เหมือนเอาแบบ character เขาที่เขาแบบเป็นสิ่งที่เขาคิดมาใส่ในตัวเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ่ายทอดออกไป พวกแกจะตามจองล้างจองผ่านทุกชาติหรือไงฮะ
รู้ไหมว่ามีข้าวกล่องไปกินที่ออฟฟิศแบบนี้ประหยัดลงไปเยอะเลย จะได้บทเป็นผู้ชายแสนดี ซึ่งมันก็ตรงกับอนวัตนั่นแหละ ก็เป็นเป็นผู้ชายที่แบบสไตล์ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แต่มันจะยากตรงพอ สัญญาเข้าสิงเนี่ย เราต้องเล่นเป็นอีก เป็นคนกระล่อนเป็นคนเจ้าชู้เพย์บอยอ่ะนะ เออออกท่าออกทางด้วยเป็นเพย์บอยออกท่าออกทาง แล้วเป็นออกท่าออกทางยุคเก่าอ่ะคือมันยุคแบบอ๋อ เต้น rock and roll อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับผมก็เลยก็เลยจะยากหน่อยตรงนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงขนาดตอนแรกคือบอกเขาว่า อาจจะเล่นไม่ไหวมั้งครับ <laughs> อะไรเงี้ยจะไม่จะไม่จะไม่ยอมเล่น แล้วก็ไปคุยกับเขาก็บอกเออเดี๋ยวก็ลองมาปรับกันดูว่า ว่าอะไรที่แบบมันเข้ากับบีมที่สุด
ผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ไม่เคยเห็นภาพเขาแบบนี้นะไม่เคยไม่เคยเห็นพี่บีมเล่นเล่นในแบบนี้ถ่ายไปถ่ายมาคือนักแสดงก็ชอบ <laughs> คืออย่างอย่างอย่างพี่บีมเนี่ยก็คือ บอกเลยเอ้ยผมไม่เคยเล่นแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราเราก็เราก็เข้าใจเขาก็พยายามให้พี่บีมแบบค่อยเรียนรู้ค่อยๆปรับตัวค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอตอนหลังก็สนุกเลย
ช่วงแรกๆคือมันไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องราวในชีวิตกับมันขึ้นมาได้ยังไงอย่างเงี้ยซึ่งกัปตันพี่กัปตันเขาจะมาอธิบายว่า อ๋อมันควรจะเป็นระดับนี้นะเลเวลมันจะเป็นอย่างนี้พี่แท่งเนี่ยก็จะอยู่ด้วยตลอดเวลาที่เวลาที่จะเล่นนะครับผมเพราะว่าหนึ่งก็คือเราต้องเล่นเป็น double อยู่แล้ว วิธีการเล่นก็คือให้พี่แท่งเขาเล่นไปก่อน แล้วเราก็ไปก๊อปปี้ท่าทางเราต้องดูครับว่า ท่าเดินของพี่แท่งเป็นยังไงท่าทางมือไม้ของเขาเป็นยังไง แววตาแบบการพูดคำจาวิธีการพูดของเขาเป็นยังไงยักไหล่ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะก๊อปปี้ให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
รักที่สุ
นอกจากความยากในเรื่องของการแสดงเป็นสอง character แล้ว ในเรื่องนี้สาวพีคภัทรศยาก็ยังต้องมาเจอกับบทดราม่าน้ำตารินอีกด้วยค่ะ
ผมรู้นะว่ามันฟังแล้วน่าโมโหอ่ะ แต่ผมจำไม่ได้จริงๆว่าของพวกนั้นและกลิ่นเหล้าที่ติดตัวมันเนี่ยมันมาจากไหน
คือเรื่องนี้เป็น romantic comedy แต่ว่าตัวพีคอ่ะพีคต้อง ค่อนข้างดราม่าก็ต้องคิดจริงเชื่อจริงว่า สามีเราทำอย่างนั้นจริงๆแต่ว่า เอ่อคนดูจะรู้เรื่องแต่เราไม่รู้ก็เลยหนักตรงที่ว่า ก็ต้องถ่ายทอดออกมาแบบ เสียใจสามีแบบนอกใจมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นุช นุช
แม้จะเป็นการพลิก character แบบสุดขั้วของทั้งสองนักแสดงอย่างบีมและพีคแต่ทั้งคู่ก็ตั้งใจให้กับการแสดงครั้งนี้อย่างเต็มที่ส่วนเรื่องราวชีวิตคู่ของอนวัตและนุชวราชจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอเอาใจช่วยลุ้นกันต่อในละครสองรักสองวิญญาณค่ะ
แหมยังไงก็อยากดูเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวติดตามได้นะฮะหลังข่าวในพระสำนักนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เราสองคนพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะกลับมายังอยู่ด้วยกันต่อนะฮะกับวันบันเทิงเป็นเลยเดียวครับ
ค่ะ
ออมแอมกับเจนนี่เนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านแล้ว
อะไรนะ
เราสองคนต้องหาทางกอบโกยให้ได้มากที่สุด
ต่อไปคุณจะทำอะไรนุชจะไม่สนใจคุณอีกนุชจะหย่ากับคุณ
พี่จ๋าฟังผมก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า
ผู้ชายมันเลวเหมือนกันหมดเธอมันมือใหม่หัดตบเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เองทำไมมันเร่งไม่ค่อยไปเลยอะน้ำมันหมดป่ะแกเต็มถังพอที่จะไปถึงนรกเลยแหละ
สองรักสองวิญญาณสนุกครบรถพุธพฤหัสบดีสองทุ่มยี่สิบ
ห้าเอาคล้องคอเลย
ทางช่องวัน
สวัสดีครับพบกับผมบีมกวีได้นะครับในละครเรื่องสองรักสองวิญญาณนะครับผมเป็นละครผีหลอนๆ comedy นะฮะอย่าลืมนะฮะทุกวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มยี่สิบนะครับผมถ้าเผื่อคุณดูช่องดิจิตอลกดมาที่ช่องสามสิบเอ็ดนะครับแต่ถ้าเผื่อคุณใช้จานดาวเทียมดูก็ช่องสี่สิบเอ็ดครับผมละครดีดูได้ที่ช่องวันครับอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ